And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ถ้าดูจากทีมแล้วเนี่ยเอาซิโก้มาไว้ปั่นนะฮะแล้วก็เอาโรมาริโอมายืนคู่กับบัตโจหรือมายืนคู่กับอัมบัปเป้ เอ๊ะมันก็น่าจัดเหมือนกันนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับแผนการเล่นนะแต่ว่าถ้าจะว่าไปเนี่ยการ์ด epic การ์ดตำนานหรือรวมถึง Legendary นะครับผมที่ได้ชดเชยจากภาค PES อ่ะมันมีการ์ดที่เป็นร่างทีมชาติบราซิลอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสมมุติว่าใครที่ทำสาย full บราซิลนะ full แบบเป็นการ์ดบราซิลเลยนะครับผมมันจะเหลืองเหลืองอลามตานี่คือแบบสวยมากนะครับถ้าเป็นคลาสสิกแบบว่าตัวตำนานล้วนๆนะครับตำนาน epic Legendary Big Time อะไรพวกนี้นะครับผมมาวันนี้เราอยู่ที่แพ็คปัจจุบันนะครับก็เริ่มต้น การเกริ่นด้วยถ้าเกิดเราได้โรมาริโอหรือว่าซิโก้มาเติมเต็มนะครับวันนี้ได้ภารกิจจากคุณบุ้งนะครับผมบอกว่าพี่ผมใช้ Android ทองอยู่ใน iOS จัดให้ผมหน่อยอยากได้โรมาริโอนะครับผมเอาจนกว่าจะได้มีอยู่ 9,300 ทองที่ทรงคุณค่านี้ไอเราก็ท่องสุดคูณไม่เก่งซะด้วย 9,300 นะครับถ้าเราเปิดรอบละ 900 จะได้ 10 รอบนะครับ10 รอบเนี่ยก็ 100 ตัวนะครับก็คือเปิด 2 ใน 3 จากตู้นะครับในตู้เนี่ยมี 150 นะครับเราเปิด 10 รอบก็ประมาณ 1 ไม่ใช่ประมาณนะ100 ตัวเป๊ะเลยนะครับผมก็คือ 2 ใน 3 ของนักเตะทั้งหมดที่อยู่ในตู้นี้นะครับผมและเป้าหมายของเราคือโรมาริโอนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้โรมาริโอเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับผมถ้าเราไม่ดวงเสียเราไม่ดวงร้ายจนเกินไปนะครับหวังว่าเราจะได้โรมาริโอโดยใช้ทองไปไม่เยอะนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า 9,300 ครับกับเป้าหมายตัวเดียวคือโรมาริโอนะครับผมตาม requirement นะครับผมจะได้แค่ไหนนะครับจะได้ตอนไหนหรือได้หรือเปล่าด้วยนะครับแหมมันก็คงไม่โชคร้ายขนาดนั้นที่จะไม่ได้นะครับผมป้าลุ้นกันครับผม10แรกครับ10แรกแตกเลยก็ได้นะไม่ต้องไปไกลครับเอาตื้นๆนี่แหละเอาตื้นๆเนี่ยตุ้มแตกเลย เขียวเดี๋ยวนี้เขียวมีลุ้นนะมีลุ้นมากเลยนะครับบอกเลยถ้าข้างในเขียวอะครับ ถ้าขอบสนามเขียวข้างหลัง เราต้องลุ้นให้เป็นเสื้อเหลืองครับ เราต้องลุ้นให้ตัวไกลๆเป็นเสื้อเหลืองนะถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นการไฮไลท์โอ้โหอีวานิลสันครับ หนึ่งแรกครับผม ก็ได้ไฮไลท์มาแต่เสื้อแขนยาวสีดำเท่ดีนะ รูปโปรไฟล์พี่แกนี่เสื้อแขนยาวสีดำเท่ๆดีนะหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นกราฟิกแบบลิขสิทธิ์นะก็เลยแบบว่าต้องปิดหรือเปล่าหรือยังไงหรือชุดแข่งใส่ชุดดำแบบนี้เลยเหรอเป็นกรรมการเลยนะน่ะ <laughs> จุ่มแรกครับผมยังไม่มาไม่เป็นไรเราเป้าหมายคือโรมาริโอตัวเดียวนะครับผมโรมาริโอร่างนี้เนี่ยจะเป็น poacher ด้วยนะครับเป็น goal poacher ซึ่งเป็นสไตล์ที่น่าเล่นเลยนะครับผมจะเป็นตัวที่จี๊ดจี๊ดคล้ายๆกับเอโต้หรือเปล่าเดี๋ยวลองลุ้นลองรีวิวกันนะครับณตอนที่อัดคลิปอยู่นี้ตอนที่เริ่มอัดคลิปนี้นะครับยังไม่ได้รีวิวนะครับแต่เข้าใจว่าอาจจะลงคลิปรีวิวก่อนลงคลิปนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูจังหวะอีกทีนึงนะครับผมไป10ที่2ครับจุ่มที่2ครับผม900นี้ที่ส่งคุณค่ามาให้หน่อยนะครับโรมาริโอโรมาริโอ เทา ผมก็ใส่อารมณ์เต็มที่เลยนะจริง ใส่อารมณ์เต็มที่ทุกจุ่มใส่อารมณ์เต็มที่ทุกร้อย ทุกร้อยที่สอยดาวดึงเราต้องใส่เต็มที่แขนยาวฟันไร เวอร์จิล เลิเวอร์จิลพูลตอนนี้ฟอร์มดีมากนะชนะแมนซิตี้ไป 2-0 นะครับเมื่อคืนนี้แล้วก็โอ้โหโอกาสที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับเด็กหงส์ล่วงหน้าเลยนะขอให้ไปได้ดีนะครับฤดูกาลนี้ขอให้ได้แชมป์สักหน่อยก็ดีใจนะผมอะดีใจแทนด้วยนะเพราะว่าอยากจะให้แชมป์เปลี่ยนมือบ้างอะใช่ป่ะมันวนมันคือถ้าเอาจริงนะถ้าเราดูแบบว่าไม่ว่าเราดูการแข่งขันอะไรถ้าเกิดว่าแชมป์แบบว่าผูกขาดเกินไปอย่าง ปารีสบาเยิร์นอะไรพวกนี้นะครับเวลาดูมันก็แบบความสนุกความลุ้นมันก็น้อยลงไปแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนมือแมนซิตี้ลิเวอร์พูลบ้างอย่างครั้งก่อนนะที่อาร์เซนอลทำท่าจะฤดูกาลที่แล้วใช่ป่ะอาร์เซนอลทำท่าจะได้แชมป์มาผมก็เชียร์อาร์เซนอลให้ได้แชมป์นะมันจะได้แบบมีแบบสู้การแข่งขันจะได้สูงหน่อยมันจะได้สูงๆหน่อยหัวตารางนะครับผมฤดูกาลนี้ก็อย่าไปไกลเลยนะลิเวอร์พูลนะเพราะว่าอยากจะให้แบบสู้กันแบบสูสีหน่อยนะครับในช่วงท้ายนะฮะอย่าม้วนเดียวจบนะครับแผ่วๆบ้างนะฮะเก่งเหลือเกิน <laughs> ไปรอบที่3ครับผมเรากลับมาที่โรมาริโอโรมาริโอ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดเสียงภาษาสเปนนะเสียงผู้บรรยายในเกมภาษาสเปนนะครับผู้บรรยายเขาจะบอกว่าโรมาริโอ <laughs> สนุกดีทั้งเล่นตัวบราซิลเล่นตัวซัมบ้าคุณต้องเปิดไปเสียงภาษาสเปนนะฮะโรมาริโอ <laughs> ไป ขอโรมาริโอตัวเดียวนะครับโอ้โหเงียบเลยว่ะ เทาเงียบเลยว่ะ เทาเงียบเลยว่ะ เฮือเฮือโอกาสที่จะเปลี่ยนสีมีน้อยมากแต่เห็นบางคนบอกว่าสีเทาไม่มีเลเซอร์อะไรเลยนะครับก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลุ้นทุกจุ่มแล้วกันถึงแม้จะ สีเทาก็ตามนะครับผม โรมาริโอ หรือว่าถ้าเป็นโรนัลดินโญ่ก็จะบอกว่าโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเท่ดีนะถ้าเล่นตัวแซมบ้าต้องใช้ภาษาสเปนนะถ้าจำไม่ผิดคือภาษาสเปนนะครับภาษาสเปนคือตรงนี้ครับทุกคนเผื่อคนไม่รู้นะครับผมเราเข้าไปที่ game setting นะครับเข้ามาที่ ไหนวะ download Data นะครับ Commentary นะครับผมตรงนี้นะฮะปึ๊บแล้วคุณก็เลือกนะครับนี่ภาษาสเปนคือ Español นะครับ Español คืออันนี้นะฮะแล้วก็กดโหลดไปนะครับผมเนาะถ้าจำไม่ผิดนะคือภาษาสเปนหรือว่าเป็นภาษาสเปนเม็กซิโกหรือว่าเป็นภาษาโปรตุเกสวะผมจำไม่ได้วะคุ้นๆว่าจะเป็นภาษาสเปนนี่นะโรมาริโออะไรเงี้ยนะลองดูฮะลองดูลองโหลดดูนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับแต่ว่ายังไม่มีเสียงภาษาไทยนะครับถ้าเสียงภาษาไทยผมก็จะ ขออยากจะเข้าไป <laughs> ฝันเฟื่องเหลือเกินไปจุ่มที่เท่าไหร่แล้ววะเฮ้ย3จุ่มแล้ววะ3จุ่มแล้วยังไม่มาเลยวะ3รอบแล้วยังไม่มาเลยฮะอย่าว่าแต่โรมาริโอเลยนะครับผมซิโกก็ยังไม่มาเดลนิโสเดลนิสันก็ยังไม่มาเดลนิสันก็ยังไม่มานะครับผมไปครับ จุ่มนี้ขอทีเถอะนะโรมาริโอตัวเดียวนะครับไป โรมาริโอ โรมาริโอโอ้โห เทาอีกแล้วอ่ะ เทาอีกแล้ว เลเซอร์หน่อย โอ้โหต้องลุ้นตัวไกลเสื้อเหลือง นี้ไม่ใช่โรมาริโอเราแล้วครับ เบอร์14เป็นใครครับเคียสาโอ้โหมันไม่ได้สำเนียงไม่ได้ ต้องลงท้ายด้วยสระโอนะถึงจะเข้ากันกับภาษาสเปนนะครับ <laughs> ภาษาสเปนหรือภาษาบราซิลว่าจำไม่ได้ <laughs> ใครใช้อยู่บอกหน่อยนะครับผมจำไม่ได้แหละ ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับผมแต่เพลินดีนะใช้แล้ว4จุ่มไปแล้วครับ4จุ่มไม่ได้แล้วเดี๋ยวดูว่ารอบนี้นะครับเราจะได้นักเตะที่มีสระโอหรือเปล่านะครับผมอย่างเช่นโรมาริโอซิโกอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> หรือจะเป็นสระโอตัวอื่นนะครับผมไปจุ่มที่5แล้วยังไม่แตะ epic สักตัวเลยทั้งๆที่เราต้องการแค่โรมาริโอตัวเดียวนะครับผมขอโรมาริโอมา แตกไหนนะครับโรมาริโอโอ้โหเทาอีกแล้วว่ะ แต่เทาเขียวลุ้นว่าข้างในเสื้อเหลืองเปล่าไกลๆอ่ะเฮ้ยไกลๆเสื้อเหลืองไกลๆเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง อ้าวขาวเหรอ อะไรวะ หรือไฟมัน แสงไฟมันสะท้อนหรือยังไงเฮ้ยมันแต่ดูไกลๆเป็นเสื้อเหลืองนะเมื่อกี้เนี่ย หรือว่าจิตเราปรุงแต่งไปเองเราอยากได้เสื้อเหลืองนะพอดูไกลๆมันไปกลายเป็นเสื้อเหลืองมันไม่ใช่สระโอด้วยนะครับผมเป็นนูนิสนะ อะไรวะ5รอบแล้วทุกคน5จุ่ม50ตัวแล้วนั่นหมายความว่าเราเปิดไปครึ่งทางของงบที่เรามีนะฮะงบที่เรามีเราจะเปิด10รอบตอนนี้เราเปิดไปแล้ว5รอบนะครับ50ตัวก็คือ1ใน3ของตู้นะครับผมยังไม่ได้ epic สักตัวเลยนะครับผมเห็นบางท่านเนี่ยเปิด200ได้ซิโก้เปิด100ได้ก็มีนะครับผมแต่บางท่านก็เปิดเกลือล้างตู้ก็มีนะครับไปลึกก็มีนะครับผมแต่เราไม่อยากลึกขนาดนั้นนะครับตอนนี้เราเริ่มเราไม่ตื้นเลยล่ะเราแบบอันนี้อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้บ่ออันนี้หม้ออยู่ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้เราไปประมาณนี้แล้วไม่ใช่ตื้นแล้วตอนนี้เกือบกลางๆแล้วนะครับเกือบกลางๆแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น10นี้นะครับผมจุ่มนี้ขอให้แตกตีนะครับขอนักเตะสระอหน่อยนะครับผมโรมาริโอแตกเลยครับแตกเลยครับโอ้โหอะไรแต่เทาล้วนเลยวะ ทำไมมีแต่เทาวะ หลังคานะทำไมมีแต่เทา เลเซอร์ไม่มีแล้วเสื้อแดงอีก อะไรวะเฮ้ย โรเบิร์ตสัน ซาลาโอก็ไม่ใช่6จุ่มแล้วครับทุกคน แม่เริ่มต้นคลิปมาเนี่ยผมมีความมั่นใจมากว่าเราสุ่ม10ครั้งอ่ะเราต้องการแค่โรมาริโอตัวเดียวอะครับโอกาสมันจะต้องเยอะมากๆนะครับก็เลยมีความสบายใจนะครับแต่มาถึงตรงนี้เริ่มเสียวๆแล้วเสียวสันหลังแล้วนะครับตอนนี้นะกลายเป็นว่าถ้าเกิดเอาโรมาริโอตัวเดียวแล้วมันออกยากอย่างนี้นะครับสมมุติว่าครั้งหน้าได้โรมาริโออ่ะผมว่ามันต้องมีคิดเลยแหละครับว่าจะไปเอาซิโก้ต่อหรือเปล่าเพราะมันมาเกือบครึ่งตู้ครึ่งหม้อแล้วนะครับใช่ปะโอ้โห ไปครับรอบนี้ต้องได้แล้วล่ะโรมาริโอ มาหน่อยนะครับโรมาริโอ1 2 3ไป โรมาริโอ ตาตีตาครับโอ้โห โรมาริโอนะครับโรมาริโอนะครับผมอย่าเดลดิสันนะอย่าซิโก้นะโรมาริโอเบอร์10เบอร์10เบอร์ 10เบอร์ 10กับซิโก้ดิวะเฮ้ย เบอร์ 10กับซิโก้ดิพี่โอ้ ซิโก้เฉยแล้วว่ะ โอ้ไม่เป็นไรเอาบิสเคอร์เลอร์มาตัวหนึ่งเอาบิสเคอร์เลอร์มาตัวหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนี้ก็โอเคตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็โอเค แหมซัดไปขวาลูกนี้มีตัวปะมีตัวไม่ได้มันต้องเป็นหลังคาดำถึงจะได้2ตัว ซิโก้ไปแฟบเข้าให้โอเคได้มาตัวแล้วปลอบใจมา1ตัวถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป้าหมายหลักแต่ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่นะครับบิสเคอร์เลอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแพ็คเนมาเดี๋ยวผมขอย้อนดูนิดนึงนะแพ็คเนมาเนี่ยได้เนมาไป1ตัวจากการเปิดไป50ตัวนะครับเปิดไป5จุ่มได้เนมาไป1ตัวนะครับผม อันนี้ดูประวัตินะฮะดูประวัติแพ็คอื่นหน่อยนะครับผมก็กำลังดีนะครับส่วนแพ็คนี้ของเราเนี่ยเปิดไปแล้ว5 6 7 7จุ่ม7จุ่มได้ซิโก้มาแต่ยังไม่ได้เป้าหมายหลักก็คือโรมาริโอของเรานะครับผมโรมาริโอรอบหน้าต้องมาแล้วนะพอแล้วครับเกือบถ้าอันนี้คือครึ่งตู้เลยนะครึ่งตู้คือ75ตัวตอนนี้80ตัวนะครับผมเหลือ80ตัวในตู้นะครับผมรอบนี้จุ่มนี้ก็คือครึ่งตู้พอดีเลยนะครับถ้าครึ่งตู้แล้วได้โรมาริโอด้วยก็ถือว่ากำลังดี กำลังดีนะครับไม่ลึกจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นขอโรมาริโอมาหน่อยครับโรมาริโอโรมาริโอโอ้ยสีทองสีทองครับชยานนท์เลย ดีใจล่วงหน้าเลยชยานนท์เฮ้ยท่าไหนวะลืม ดีใจล่วงหน้าเลยครับไม่ใช่เดนิสันหรอกผมว่าไม่ใช่เดนิสันหรอกไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเบอร์ 11โรมาริโอ ของแท้ มาแล้วกำลังดีกำลังดีโรมาริโอโอ้โหถ้าเดนิสันมานี่หน้าแตกเลยนะ โคกเข้าให้ พระอกแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้ poacher ด้วยนะล่างนี้ speed ต้นจี๊ดตัวเล็กๆนี่คือจี๊ดๆเลยเอาละเป้าหมายลุล่วงครับภารกิจลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมโรมาริโอแล้วก็ได้ซิโก้แถมมาอีกหนึ่งตัวเปิดไปครึ่งตู้แหละนะครึ่งตู้เปิดไป8ครั้งนะครับ8ครั้งก็80ตัวนะครับได้มา2ตัวนะฮะก็คือเป็น2ตัวหลักของแพ็คนี้ด้วยนะครับผมซิโก้กับโรมาริโอก็กำลังดีนะครับผม ถ้าเกิดน้อยกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะก็จะดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าได้มา2ตัวแบบนี้ก็กำลังดีนะครับเนาะเราคิดค่าเฉลี่ยแบบ50ตัวได้1ตัว50ตัวได้1ตัวเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ากำไรมาหน่อยนึงแล้วแถมเป็นตัวท็อปของแพ็ค2ตัวด้วยนะครับ คิดบวกไว้พยายามคิดบวกไว้นะครับผมก็เป้าหมายสำเร็จนะครับผมสำหรับภารกิจรอบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรีวิวนี้จัดให้นะครับผมทั้ง2ตัว3ตัวนี้นะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาทยอยนิดนึงนะครับผมนี่ฮะลงแทนไปเลยป้าบเข้าไป ซิโก ลงแทนไปเลย เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงในคลิปรีวิวนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมซากี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็คลิปรีวิวอาจจะลงในช่อง bomzaghi รีวิวนะครับเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อ
I've changed for the better this time.